ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ พอดีมีคอมเมนต์จากพี่ๆนะครับ บอกว่า ให้พาทำเกี่ยวกับการเปิดปิด คำอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวพาไปทำกันเลยนะครับ ไม่ยากครับ อันนี้ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าโปรแกรมอะไรก็ได้ที่มันจะขึ้นคำแป้นพิมพ์ขึ้นมานะครับ ผมเข้าคำว่า Play Store นะครับ กดไปที่ Play Store เลยครับ มันก็จะเด้งแป้นพิมพ์มานะครับ แล้วก็ดูที่ด้านบนนะครับ ที่มีรูป Google แล้วก็ฝั่งขวามีรูปฟันเฟืองนะครับ นับจากซ้ายมาคือตัวที่ 5 ที่มีรูปฟันเฟืองครับ กดเข้าไปเลยครับ ปึ้งเข้าไป แล้วมันก็จะมีการ มี 2 อันนะครับ การแก้ไขข้อความ อันนี้เป็นการแก้ไขข้อความเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ จากด้านบนมาคือตัวที่ 4 นะครับ การแก้ไขข้อความนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็ ปิดคำว่า แนะนำสำหรับคำถัดไปแล้วก็แสดงแถบแนะนำครับ ตัวด้านบนนี้ครับ ก็คือแสดงแถบแนะนำ ขณะพิมพ์แล้วก็เดี๋ยวเราลองพาปิดแค่ตัวที่ 2 ก่อนนะครับ การแนะนำสำหรับคำต่อไป ปิด แล้วก็ย้อนเข้าไป ย้อนกลับอีก ลองพิมพ์ อันนี้มันยังมีอยู่นะครับ แล้วเราก็ เข้าไปอีกครับ ตัวฟันเฟืองด้านขวามือนะครับ กดเข้าไป ก็มีการแก้ไขข้อความ แล้วก็ ตัวแรกนะครับ แสดงแถบแนะนำปิดไปเลยครับ ก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ลองพิมพ์ดูครับ ไม่มีแล้วนะครับ ตัวสะกดคำอัตโนมัติ ด้านบนจะไม่มีแล้วครับ อันนี้คือปิด ถ้าเราต้องการเปิดนะครับ เราก็ นี่ครับ มาดูแถบตัวเลขนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้ากดตรงนี้ มันจะโชว์ตัวเลขขึ้นมานะครับ แล้วขยับมาด้านขวาที่เป็นรูป อีโมจิ ยิ้มนะครับ เราก็กด แช่ไว้ครับ เอาเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมา ตัวที่ 3 คือตัวฟันเฟืองครับ ไปกดตัวที่ 3 นะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วเราต้องการเปิดก็ตัวนี้ครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลยครับ 2 อันนี้แล้วก็ เลื่อนเข้าไป อันนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ